เอาละค่ะเราไปดูปลาทองจ้องเลียกันมาแล้วนะคะเรากลับไปดูเฮี้ยกันอีกสักครั้งหนึ่งไหม เป็นเฮี้ยหน้าด้านด้วยนะ คือออกมาพูดว่าเขาสักขนาดนั้นเนี่ย พูดถึงเรื่องเอาตงเอาตูดรูตูดเอาผิดรูพูดถึงเรื่องไม่อยากได้ลูกคนนี้ไม่รักลูก พูดไปถึงว่าเขามีพฤติกรรมยอดแย่เป็นผู้ขี้อิจฉาริษยาเป็นคนเลวอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนเลวที่สุดในครอบครัวในตระกูล พูดถึงขนาดนั้น พอมารู้ว่าตัวก่อเหตุคือเมียตัวเองแล้วมารู้ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปอาจจะโดนถอนประกันได้เขาสามารถที่จะเอาไปร้องเรียนได้ทีนี้ออกมานั่งบอกว่าแล้วก็แล้วกันไปมันถึงเวลามันก็ต้องพูดบ้างอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ให้มันผ่านๆไปเถอะนะเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคนในครอบครัวอ้อนับเขาเป็นคนในครอบครัวแล้วเหรอ ด่าเขาอยู่แมบไอ้หาราก <laughs> ไอ้หาราก เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะคะว่าไอ้คนที่มันโดนหากินรากเหง้าเนี่ยนะคะ กินรากกินโคตรเหง้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีสันดานอย่างไรไปฟังกันเองค่ะ ก่อนฟังถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะอยากเป็นแม่นางเอกต้องหัดแถ และต้องมีสีข้างบึกบึกทนมือทนตีนทนสันแข้งให้ได้เชิญรับชมค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นนะครับเรื่องอื่นๆก็คง ลุงก็คงพูดไปแล้วนะครับนะเมื่อกลางวัน ช่วงประมาณเที่ยงนะครับลุงก็ได้พูด <coughs> ในประเด็นนะครับของญาติพี่น้องนะครับที่ มีเรื่องมีราวนะครับมีประเด็นขึ้นมานะก็ขอให้ มันผ่านไปนะครับคุณ ก็ไม่อยากไปพูดอะไรให้มัน กระทบกระทั่งกันมากจนเกินไปนะครับ ก็อย่างที่ลุงพูดนะครับก็อยากให้ ทุกอย่างนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็อยากให้ทุกอย่างนะครับ มันคง เป็นไปแบบ นะไม่ต้องไปพูดให้ร้ายอะไรกันจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆก็คงไม่ต้องรอนะครับคงไม่ต้องรออะไรนะครับนะพอพูดได้ก็ต้องพูดนะครับ
กระแอมกระไอตลอดเวลาเนี่ยโป้งตีนใครขวางคออยู่เหรอคะ <laughs> เห็นไหม เห็นไหมคะ ตอนที่สติหลุดพอไปฟังคนเขาพูดมาหูเบา หูนี่นอกจากจะเป็นน้ำหนวกแล้วยังหูเบาอีกด้วยนะ ไม่ได้สืบเลยว่าต้นตอนนั้นมาจากเมียคุณก่อน และไอ้สิ่งที่คุณพูดไปไม่ได้มีสติจะยั้งคิดเลยว่า มันเป็นผลดีหรือผลเสียต่อตัวคุณเองต่อคดีของคุณ ตอนนี้คงโดนติงคงมีคนบอกแล้วสิว่าเฮ้ยระวัง อันนี้หนักไปนะ ไปพูดอย่างนี้เนี่ย มันจะเข้าข่ายว่าไปคุกคามจิตใจเขาได้นะว่าเขาเป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีเนี่ย ว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกเกิดมาอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการคุกคามนะ ทีนี้มาเปลี่ยนเสียงนุ่มขึ้นมาเชียวแหมให้มันผ่านไปก็อย่าให้ร้ายกันมากเกินไป เขาไม่ได้ให้ร้ายอะไรคุณเลยนะ ทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องคดีมันเป็นไปตามพยานหลักฐานเขาไม่ได้ให้ร้ายคุณ หรือการพูดเรื่องคุณเยี่ยวรถบ้านก็ไม่ได้เป็นการให้ร้ายเพราะคุณเยี่ยวจริงไง ถ้าไม่ได้เยี่ยวจริงแล้วจะเอาขันห้ามาขอโทษเขาทำไมล่ะ คุณถ้าไม่ได้ทำขนาดทำเนี่ยยังไม่ยอมรับเลยเนี่ยนี่เอาไปต้องไปขอโทษเขาเนี่ยแปลว่าคุณทำจริงแล้วพ่อแม่คุณก็บอกให้มาขอโทษเขาเถอะทำแบบนั้นมันไม่ดี ก็ยังนับว่าพ่อแม่คุณเขาก็ยังมีสามัญสำนึกอยู่เนาะ แต่ไม่รู้เลี้ยงลูกมายังไงเลี้ยงลูกมาไม่มีสามัญสำนึกเลย <laughs> ตอนนี้คุณจะมาบอกว่า เหมือนกับให้ต่างคนต่างอยู่อย่ามา ให้ร้ายกัน ไอ้คนที่ให้ร้ายก่อนเนี่ยก็คือเมียคุณนะ เมียคุณนะ ให้ร้ายก็สารพัดสารเพนะเมียคุณตอนนี้มาบอกว่าต่างคนต่างอยู่ให้มันแล้วแล้วไป ไม่รู้นะถ้าเป็นฉันฉันไม่แล้วอะค่ะจริงๆอย่างน้อยๆ ก็ต้องให้ศาลบอกกับศาลท่านนิดนึงว่าไอ้นี่เวลามันอยู่นอกคุกเนี่ยพอมันไลฟ์พอมันไปหูเบามันไปฟังคนนู้นคนนี้เข้ามาขาดสติมันก็มาไลฟ์ด่าดิฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านช่วยเอามันไปเก็บไว้ในที่ที่มันไลฟ์ไม่ได้ดีไหม <laughs> อย่างน้อยๆก็น่าจะให้มีการตักเตือนกันบ้าง ว่าคุณควรจะระมัดระวังคำพูดหน่อยการไปพูดดูหมิ่นคนเป็นแม่แบบนั้นน่ะแล้วพูดทำนองว่าเขาไม่อยากได้ลูกคนนี้เนี่ย พูดเหมือนกับว่า ก็แค่ลูกตายไปคนนึงแล้วคุณก็ไม่ได้อยากได้ลูกคนนี้จะมาอะไรนักหนาอะไรทำนองเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรพูดเป็นอย่างยิ่งเลย เนาะควรจะให้มีการติงให้ทนายติงลูกความตัวเองบ้างเนาะ เหมือนกับที่เคยมีการติงกันมาว่ายูทูบเบอร์อย่าเอาไปขยายความอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ทนายควรจะติงลูกความบ้าง จริงๆจะขอถอนประกันไหมมันอีกเรื่องนึงแต่ดิฉันว่าเรื่องนี้มันควรจะมีการตำหนิและควรจะบอกให้รู้ว่าเขาไม่ควรพูดอย่างนี้ทนายควรจะรับผิดชอบแล้วก็ ดูแลเอาตะกร้อมาครอบปากลูกความคุณบ้างก็แล้วกัน อย่าให้หมามันออกมาเพ่นพ่านนักไม่งั้นถ้าถึงวันหนึ่งมันอาจจะต้องเข้าไปสู้คดีในคุกนะ ระวัง นี่เตือนที่ฉันหวังดีนะหวังดีจริงๆ